ไปทั่วราชอาณาจักร
ดุจดังแผ่นฟ้า
ค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีเด้อค่ะ น้องเบนเนาะค่ะนี่น้องเบนเด้อค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสาร แนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะ
เอาใส่ลูกค้าเลย
องค์ศรีนคราช
จ้าจ้า ไปมา
บารมีจึงน้อมคุยแม่พึ่ง ใจเบิกบาน สาธุการวอนละวันเวียนนอนลงทนบูชาองค์ปู่ ให้มาสู่ ปู่ย่าปู่ไทย สถาได้หลังมาห่มผ้า เทศเอ่ย หญิงและชายพวงมาลัยเฮียงหอยงามย้อยบายสีตกแต่ง แป้ง
ไปค่ะพี่น้องคะ แอดพาไปเบิ่งช็อตเด็ดค่ะ
ได้ได้อยู่ได้กินกับทุกคู่ทุกคนเด้อ ให้ได้น้ำกันมาน้ำกันก็ได้เด้อบ่ให้อึดให้ยากเด้อให้อยู่ดี
เพิ่นให้ตัวดีไปค่ะพ่อ
ยังทันได้ฟังฟังอยู่
มีแฮ ง เอ
อืม
อ คักอยู่ดอกสบายบ่อึดบ่ยากอยู่อยู่นี้ก็ได้เด้อ
อืม
ลูกหลานมาก็ได้บ่ทุกคู่ทุกคนเด้อ
สาธ
ใหุ้ ให้อยู่ดีมีแฮงบ่ทุกคู่ทุกคน
สาธุปู่เอ้ย สิบหกตัวรางวัลที่หนึ่งเราเด้อปู่เด้อ
เด้อ
สาธุ
พ่อคือบ่ขอเพิ่นนะพ่อ
โอ้ยอย่าพ่อกำผู้ใด เอ
โอ
อ
้
อย่าพ่อกำมา
เดี๋ยวพ่อกำมา
ผู้แล น้ำคลองผู้น่ะ
โอ้ ครับครับ
ภูเขาควายผู้ใดบ่ได้มา
โอ้ปุ่นเนาะ
เอ
แต่ภูเขาควายผู้ใด
อสาธุค่ะ
ครับ ได้ตัวใดเนาะสามตัวท้ายก็ยังดีเด้อปู่เด้อ
เอออย่าพ่อ
บอกลูกบอกหลานเลย
ปูโปรดภัยลูกหลานเลยค่ะป
ปู อยากได้แหละเนาะ
ตัว
ค่ะปู
เออให้
ตัว
ค่ะ
ให้ให้เด้อ
ตัวตัวไหนปู่ตัวใด
พู
ตัวใดเนาะค่ะปู
นผู้หุ่นมาแต่ผู้ผู้ใด
ครับ
ได้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
เด้
ให้ให้ตรง
อให้ นี่เด้อ
ตรงสาม สามศูนย์ศูนย์
เอาแน่โจมไว้แน่นี่นี่นะ
สามศูนย์ศูนย์สามแล้วนะ
โอ้เบิ่งมือเพิ่นเด้อค่ะสามเนาะ
เออมือกัน
เอาไว้แน่เด้
ค่ะ
ครับ
อ
เบิ่งมือปูเนาะค่ะ
เอาเด้ อ
สาม
เอาเด้อเอาเด้ออยากได้ละเอา
สาม
สาม
เด้อ
สามศูนย์
สามอย่างเนาะ
สาม
ได้มาอ
ค่ะปู
ศูนย์แม่นบอลนี่นี่นี่
ีกได้มาอีกเด้
โอ้
นี่
อได้มา
สามศูนย์
สามสามศูนย์สามศูนย์
เลขยังอีกเนาะค่ะ
ได้มาอีกเด้อ
เลขยังอีกเนาะเจ้าค่ะ
อ่า สามศูนย์นะสามศูนย์
เลขเลขยังอีกเนาะเจ้าค่ะ
เอาเลยแต่สิเว้ากันเห็นบ่เพิ่นเพิ่นยกสามมือ
จับ
จับจับแล้ว
เพิ่น
อืมสาธุเด้อค่ะป
สาธุเด้อปู่เดู้ อ เออ
อืม
บ่งรูปบัดนี้
สามสามห้าบ่ค่ะปู
สามศูนย์ห้าบัดนี้
สามศูนย์ห้าเนาะค่ะปู
ครับ
สาธุเด้อปูโปรดภัยลูกหลานเนาะค่ะปูค่ะสาธุค่ะสาธุ
ห้าศูนย์สามสามศูนย์ สาธุ
สังเกตเบิ่งมือเด้อค่ะ สามศูนย์ห้าเนาะพอเนาะ
ครับสามศูนย์ตัวเดียวนี่เราสลับเอา
อืม
หรือว่าศูนย์สามห้าไป
เอ
ค่ะ
อ
ห้าสาม
มาน้ำกันเด้อนี่เด้อ
อืมมาน้ำกันเน
มาน้ำกันเด้อ
ครับสาธุ
าะหาสามมาน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มาน้ำกันเด้อมาน้ำกันเด้อ
สาธุค่ะ สาธุค่ะปู
มนมนมนครับมนรู้จักแล้วล่ะครับ
ปูค่ะ
ปูยังก็ค่ะพ่อ
ปูเจ้าค่ะ
พ่อเพิ่นซื้อปูยังก็ค่ะ
บูชาจากลูกจากหลานนะคะ
ปูหยังเกาะเพิ่นบอกไปกินมาแต่ภูเขาควายบ่ล่ะ
ขอปูลืมมาเมื่อกี้ค่ะ
เนาะจำได้แต่
มาน้ำกัน
ปูปู่ดำปู่ดำบ่
ปูดำ
หกคน คนเด้อหกคนเด้อ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
สาธุ
ให้ปู่อยู่ดีมีแฮงเด้อ เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันอีกนะ เออ
โอ้ สาธุเด้อปู่
โอ้ดีจังเลย โอ้
เมื่อยเมื่อยมนต์ปู่ซะ
อืม
ลำบากอ๋ออยู่คุณนะ ลำบากอยู่บ่อยู่เขาอยู่ป่าอยู่เขาลำบากอยู่บ่อยากให้ลูกให้หลานไปเยี่ยมไปยามอยู่บ่ อะไร
ภูเขาควาย
ลูกหลานไปถ้าลูกหลานมีโชคลูกหลานมีลาภลูกหลานไปสิบ่ให้ลำบาก
มันไม่มี
อยู่ตรงใดสิมาเด้อ
พิธีกรรมพิธีการสุดท้ายนี้จะเป็น
มาจากเมืองลาว
ไปยัง
บอกโอ้เมืองลาวเลยบอกค่ะ ปู่มาจากเมืองลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เย็บหลังเย็บแอวเราบอก
ภูเขา
เป็น
จะปู่เอเลวราชานาคราชพระยาแก้วกัลยา
กระเป๋าดีทั้งน้อย
ค่ะปู่ได้ไปแล้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ
เสสังมังคลายาจามิทุติยมปิเสสังมังคลายาจามิตติยมปิเสสังมังคลายาจามิข้าพเจ้าขอลา อันเป็น
ปู่ดำมาจากภูเขาควายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ แอดเห็นอยู่ที่ปู่ยกมือนะคะ แอดตีเป็นห้าศูนย์สามนะคะห้าสามศูนย์สามนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะ
จงมาบังเกิด สัพเพพุทธาพลังโตปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ชยันโตโพธิยามุเลสักยานันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตสุโหตังมัญญาวิสุทังตินังชยมังลังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลันตเถปทักขิเน นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเมิ อาสังสุโธสังสุตามิ ปราถนาขอให้ลือ สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการด้วยพระคาถานะโมพุทธายะนะชาลีติรวยรวยรวยด้วยเถิด
Love me.